กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ เมื่อเช้าหนูเห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ไม่ทราบว่าพระอาจารย์พอจะมีธรรมะที่เกี่ยวกับแสงเงินแสงทองยามเช้าไหมคะ
สำหรับหลักธรรมที่มาพร้อมกับแสงเงินแสงทองของชีวิตนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่าทุกๆเช้าก่อนที่เราจะเห็นพระอาทิตย์อุทัยทอแสงสุขสว่างอยู่กลางฟ้านั้น มักจะมีแสงเงินแสงทองสุขสว่างขึ้นมาที่ขอบฟ้าก่อนฉันใด ในชีวิตของเราแต่ละคนก็จะต้องมีแสงเงินแสงทองของชีวิตออกมาเป็นเครื่องหมายก่อนเหมือนกัน สิ่งที่เป็นแสงเงินแสงทองของชีวิตมีอยู่สองประการ หนึ่งคือการมีกัลยาณมิตร ได้แก่การมีเพื่อนคู่คิด มีมิตรที่ปรึกษาที่ดี และสองการรู้จักคิด หมายความว่ารู้จักคิด รู้จักมอง รู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆว่าเราจะสามารถน้อมนำมาเป็นครูสอนเราได้อย่างไร คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ การมีกัลยาณมิตร ก็คือมีหลักประกันว่าจะมีชีวิตที่ไม่เสื่อม และคิดเป็นก็เห็นธรรม
กราบนมัสการขอบคุณค่ะพระอาจารย์